สวัสดีครับ ก่อนเริ่มเลยก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะ เป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปดีๆต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้เราจะมาคุยเรื่องของฝันเห็นลิงนะครับ ว่าจะสื่ออะไรบ้างนะครับ โอเค เริ่มกันเลยนะครับ สมมุติว่าถ้าเกิดคุณ ฝันเห็นลิงคือลิงตัวใหญ่อันนี้นะเขาบอกว่าการที่คุณฝันเห็นลิงเนี่ยเขาบอกโดยทั่วไปเนี่ยเขาหมายถึงว่าคุณจะประสบปัญหาทางด้านการเงิน ซึ่งอาจจะมีเรื่องของเดือดร้อนเงิน กู้ยืมเงิน หรือแบบเสียเงินโดยไม่คาดคิดนะครับแต่ถ้าเกิดในสิ่งคุณคาดหวังเนี่ยอาจจะมีความล่าช้าไม่เป็นตามที่คิด แต่ก็ผ่านไปได้แหละ แต่ต้องมีคนมาช่วยนะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณฝันเห็นลิงนั้นอะแล้ว เข้ามากัดคุณด้วยเนี่ยเขาบอกว่าต้องระวังตัวให้ดีแล้วก็ พยายามมีสติเข้าไว้ เพราะว่าอาจจะเกิดเรื่องของอุบัติเหตุ เรื่องของเคราะห์อะไรบางอย่างที่จะเข้ามาในเร็ววันได้นะครับ แต่ต่อมานะครับถ้าเกิดคุณฝันเห็นลูกลิง หรือลิงตัวเล็กนะนี่ลิงตัวเล็กนะครับหมายถึงอะไรนะเขาบอกว่าเมื่อคุณฝันเห็นลิงตัวเล็กเนี่ย เหมือนแบบอยู่ใกล้คุณนะแค่แบบปีนต้นไม้อยู่ใกล้ๆนะเขาบอกว่าคุณอาจจะได้รับความยุ่งยากหรือปัญหาเดือดร้อนภายในบ้านจากบริวารหรือลูกนะครับ ซึ่งดังนั้นคือถ้าเกิดคุณผ่านไปได้ก็จะแบบถือว่า ผ่านฝันนั้นได้แล้วแหละแต่ถ้าเกิดว่าในเรื่องของการเงินอะไรเขาบอกว่าคุณไม่ควรจะให้ใครค้ำประกัน หรือทำสัญญาต่อกันให้ชัดเจนนะเพราะเขาบอกว่ามีเกณฑ์ว่าคุณอาจจะต้องโดนโกง หรือจะต้องขึ้นศาลซึ่งใช้เวลานานกว่าจะคลี่คลายคดีได้แต่ในเรื่องของการงานนะเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณทำงานแล้วคุณฝันเห็นลิงเนี่ยเขาบอกว่าจะมีคนร่วมงานคอยอิจฉาและทำแบบเขาเรียกหวังผลไม่ดีต่อคุณทำให้คุณเกิดปัญหาในเรื่องของงาน แล้วก็ มีโอกาสตกงาน หรือว่ามีคนกลั่นแกล้ง หรือทำให้เหมือนแบบ การงานต้องมีปัญหา ซึ่งถ้าเกิดคุณเป็นเซลล์คุณอาจจะโดนแย่งลูกค้าด้วยซ้ำอะไรอย่างนี้นะครับแต่ถ้าเป็นเรื่องของการเงินอีกอย่างหนึ่งที่ผมแถมนะก็คือเขาบอกว่าจะอาจจะมีปัญหาเรื่องของเงินขาดมือนะครับ ต่อมาถ้าเกิดคุณฝันเห็นลิงแสมล่ะหมายถึงอะไรเขาบอกว่าถ้าเกิดคุณฝันเห็นลิงแสมเขาบอกว่า อาจจะทำให้คุณเนี่ยกำลังจะมีแบบเราโชคลาภจากการทำงาน โดยที่การงานจะก้าวหน้าได้เลื่อนตำแหน่งได้เลื่อนขั้นงานออกมาดีขึ้นงานออกมาสำเร็จดังที่หวังนะครับแต่ถ้าเกิดคุณมีปัญหาเรื่องของทุกข์ใจอะไรเนี่ยเขาบอกว่า คนที่มีปัญหาเรื่องทุกข์ใจเนี่ยก็จะคลี่คลายได้การงานก็คือง่ายๆคือฝันเห็นลิงแสมเนี่ยคือในแง่บวกเสมอแต่ยกเว้นเรื่องของการเงินครับเขาบอกว่าคนที่ฝันเห็นลิงแสมเนี่ยในเรื่องของการเงินเขาบอกต้องระวังเรื่องของเงินขาดมือก็คืออาจจะมีเรื่องค่าใช้จ่ายบางอย่างที่ฟุ่มเฟือยไปทำให้คุณแบบมีปัญหาเรื่องเงินแบบเดือนชนเดือนนะครับ ต่อมาถ้าเกิดคุณฝันเห็นลิงสีขาวล่ะสุดท้ายนะถ้าเกิดคุณฝันเห็นลิงสีขาวเขาบอกว่าถ้า ในเรื่องของโชคลาภการเงินเขาบอกคุณมีสิทธิ์จะได้รับโอกาสดีๆมีโอกาสได้แบบเงินหรือว่าเขาเรียกว่าได้แบบเงินแบบลาภลอยอะครับผมอะไรประมาณนี้เนาะแต่ถ้าเกิดคุณมีครอบครัวแล้วแล้วคุณอยากมีบุตรเขาบอกว่าคุณจะได้ลาภจากลูกหลานหรือมีเกณฑ์จะได้มีบุตรนะครับ โอเคครับนี่คือเรื่องของฝันเห็นลิงนะครับอย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปดีๆต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ